สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่องออมแอมยูโรแยกข้าวหลาม Official นะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมเบื้องอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้กะ เขาก็ออกห่วงแล้วนะคะ เขาออกห่วงอ้อยก็เริ่มสูงแล้วค่ะ ยามมื้อเช้านี่หอมกลิ่นข้าวห่วยๆแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นทางไปบ้าน เอ่อหนองศาลาเนาะค่ะ เอาบรรยากาศข้างทางมาให้เบิ่ง ขออภัยในเสียงในในในเสียงลมแห้งเด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้บ่มีแดด หรือแดดบ่ทันได้มา บรรยากาศสองฝั่งทางเนาะค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยหลายนิดนึง